มหกรรมไหลเรือไฟนครพนม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ค่ะเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการนะคะลำดับแรกค่ะดิฉันขอเรียนเชิญท่านรมิดาเหลืองทิติสกุลนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาการราชการรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะขึ้นกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงานกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรณิดาเหลืองทิติสกุลด้วยนะครับพร้อมกันนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านปลัดจังหวัดนครพนมครับท่านวรวิทย์พิมพนิษฐ์ให้เกียรติร่วมในการกล่าวรายงานครับและขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมปรบมือให้กับท่านสุภานีโพสุด้วยนะครับขอเรียนเชิญท่านบริเวณแท่นกล่าวรายงานด้านซ้ายมือนะครับพร้อมกันนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมครับท่านนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญาขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกด้วยนะครับและในโอกาสสำคัญนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครพนมครับท่านกนกพรชัยสนนะครับร่วมในการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ครับพร้อมด้วยท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนมครับท่านสวนีคนกล้าครับและท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมครับดรธวัชชัยสุภดิษฐ์ครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมครับท่านยุวดีมีบุญและท่านนายอำเภอเมืองนครพนมครับท่านสมศักดิ์บุญจันทร์ร่วมในการกล่าวรายงานและโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรณิดาเหลืองทิติสกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
กราบเรียนท่านอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่เคารพอย่างสูง ดิฉันนางรณิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ในนามข้าราชการ พ่อค้า ประชาชนชาวจังหวัดนครพนม และคณะกรรมการจัดงาน ขอกราบขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นอย่างสูง ที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด มหกรรมไหลเรือไฟจังหวัดนครพนม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ประเพณีไหลเรือไฟเป็นประเพณีเก่าแก่ที่สำคัญของจังหวัดนครพนม ที่สืบทอดมาแต่โบราณ จัดขึ้นในวันที่ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ซึ่งตรงกับวันออกพรรษา โดยมีความเชื่อว่าการไหลเรือไฟเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทที่ประทับไว้ริมฝั่งแม่น้ำโขง รวมทั้งความเชื่อเกี่ยวกับการบูชาพญานาค การสำนึกถึงพระคุณของพระแม่คงคา การขอขมาลาโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในแม่น้ำ เพื่อปกปักรักษาบ้านเมือง และประชาชนให้มีความสงบสุขและเจริญรุ่งเรือง จึงถือเป็นประเพณีที่งดงาม ที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน การจัดงานประเพณีไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดจัดระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงถนนสุนทรวิจิตร เขตเทศบาลเมืองนครพนม และบริเวณศาลากลางจังหวัดนครพนม โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไหลเรือไฟให้คงอยู่สืบไป สอง เพื่อเผยแพร่งานประเพณีไหลเรือไฟให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย สาม เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มรายได้และจำนวนนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาในพื้นที่จังหวัดนครพนมมากขึ้น ในปีที่ผ่านมานักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจังหวัดนครพนมจะมามากเฉพาะวันที่มีการไหลเรือไฟ ปัญหาที่ตามมาก็คือผู้ประกอบการมีรายได้เฉพาะวันไหลเรือไฟ การจราจรติดขัด การจัดงานในปีนี้จึงถอดบทเรียนจากปีที่ผ่านมาเพื่อปรับปรุงแก้ไขปัญหาและกระตุ้นให้คนเข้ามาเที่ยวงานในทุกๆวันให้มากขึ้น โดยเริ่มต้นจากการทำริมโขงให้สะอาดเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว โดยร่วมมือกับกองร้อยอสอำเภอเมืองนครพนมที่มีบ้านพักใจ ซึ่งเป็นที่บำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดที่ไม่สามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้ โดยเทศบาลเมืองนครพนมได้ว่าจ้างคนที่อยู่ระหว่างการบำบัดฟื้นฟูมาทำความสะอาดบริเวณสถานที่จัดงานให้สะอาดตลอดเดือน และ สอง แก้ปัญหาจราจรโดยจัดที่จอดรถจำนวน สิบสอง จุด สามารถรองรับได้ เจ็ดพัน คัน และจัดทำเว็บแอปในชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท เรือไฟ ดอท คอม ที่สามารถตรวจสอบเส้นทางจราจรและหาที่จอดรถแบบเรียลไทม์ รวมทั้งแก้ปัญหารถติด โดยจัดรถสองแถวจำนวน สิบห้า คัน ไว้คอยบริการรับส่งฟรีจากจุดจอดรถไปยังบริเวณงาน และ สาม เพิ่มกิจกรรมให้มีความหลากหลายน่าสนใจทุกสถานที่จัดงาน เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวดังนี้ หนึ่ง บริเวณหน้าวัดพระอินทร์แปง ริมฝั่งแม่น้ำโขง จัดแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สอง บริเวณลานพนมนาคาแห่งนี้ จัดการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากโรงเรียนต่างๆ ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ซึ่งแต่ละโรงเรียนจะโหมโรงด้วยเพลงของจังหวัดนครพนม และเปิดการแสดงด้วยชุดการแสดงเฉลิมพระเกียรติ ก่อนที่จะเข้าสู่การแสดงปกติ และจัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวมีส่วนร่วม เช่นสาธิตการทำอาหารพื้นถิ่น เช่นกะละแมเมี่ยงตาสวด และให้นักท่องเที่ยวร่วมทำ เมื่อทำเสร็จก็สามารถเอากลับไปรับประทานได้เลย จัดประกวดธิดาเรือไฟ โดยตั้งเงินรางวัลที่สูงกว่าจังหวัดใกล้เคียง ส่งผลให้สาวงามจากแดนไกล สนใจเข้ามาประกวด ไกลสุดมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช มีเรือไฟโบราณ สิบสาม ลำ ซึ่งตาม สิบสอง นักษัตร และ หนึ่ง ลำ สำหรับคนที่ไม่รู้วันเดือนปีเกิด โดยมีชุมชนนำเรือที่ทำจากกาบกล้วย มาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว เพื่อไปวางในเรือไฟโบราณ และจังหวัดจะนำไปลอยในแม่น้ำโขงต่อไป ในความเชื่อว่าสะเดาะเคราะห์ ทิ้ง ทิ้งสิ่งไม่ดีให้ลอยไปกับน้ำ การประกวดแฟชั่นชุดผ้าไทยใส่ให้สนุก ร้อยหลากพันนารายผ้าไทยนครพนม เพื่อกระตุ้นให้กลุ่มโอท็อปผู้ผลิตผ้า พัฒนาทักษะการออกแบบให้สวยงาม ทำให้เพิ่มยอดขายได้ และกิจกรรมการประกวดร้องเพลง ประกวดร้องเต้นเกี่ยวกับนครพนม โดยให้ผู้เข้าประกวดเลือกหนึ่งเพลง ได้แก่เพลงถิ่นนครพนม เพลงออนซอนนครพนม เพลงเบิ่งนครพนม เพลงนครพนมคืนเพ็ญ และเพลงนครพนมเมืองงาม สาม บริเวณศาลากลางจังหวัดนครพนม มีการจัดสถานที่เช็คอินถ่ายรูป สวนดอกไม้ ด้วยประติมากรรมโคมไฟ และตลาดมหาดไทยชวนชิม จัดการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละอำเภอ จำหน่ายสินค้าโอท็อป เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมช็อปชิม จัดการแสดงดนตรีร่วมสมัยหมอลำฟรี และที่สำคัญร้านมัจฉากาชาด เป็นที่คึกคักเพราะว่าปีนี้แจก สินค้ามากมาย โดยเฉพาะข้าวสาร เพราะว่ากาชาดจังหวัดนครพนมได้พิจารณาแล้วนะคะ คนที่มาจับมัจฉาเนี่ยมีระดับล่างลงไปแล้วทุกคนจะทานข้าว ในปีนี้เราก็เลยแจกข้าวสารจำนวนถุงละ ห้า กิโลจำนวน แปด ตันนะคะ พอพระท่านทราบว่ากาชาดจังหวัดจัดพระก็จะขอสนับสนุนด้วยเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบแปด จะมีการปล่อยกระทงสายวันละ สองพัน ดวง ยกเว้นวันไหล คือวันนี้จะปล่อย ห้าพัน ดวง และมีเรือไฟโชว์สำหรับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่สามารถเดินทางมาชมเรือไฟในวันนี้ได้ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม มหาวิทยาลัยนครพนม ที่ทำการปกครองจังหวัดนครพนม และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำหรับกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย เวลา เจ็ดนาฬิกา รำบูชาพระธาตุพนม ณ บริเวณหน้าวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เวลา สิบสองนาฬิกา อัญเชิญไฟพระฤกษ์พระราชทาน ซึ่งได้นำไปจุดเรือไฟในค่ำคืนนี้ และหลังจากพิธีเปิดจะปล่อยเรือไฟจำนวน สิบสอง ลำจาก สิบสอง อำเภอ ที่สวยสดงดงามตระการตา เรือไฟแต่ละลำประกอบจากไม้ไผ่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน ลำ ใช้ตะเกียงน้ำมันประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ดวง และในวันนี้จะมีการแข่งขันประกวดเรือไฟสองประเภท คือประเภทสวยงามและประเภทความคิดสร้างสรรค์ รวมทั้งการแสดงบินโดรนแปรภาพจำนวน ห้าร้อย ลำ และในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ณ ลานพนมนาคาแห่งนี้ จะมีกิจกรรมมหาบุญแห่งศรัทธานครพนม โดยใส่บาตรพระสงฆ์ หนึ่งพัน รูป จังหวัดนครพนมต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านดอกเตอร์มณพรเจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่สนับสนุนให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้น เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาท่องเที่ยวในงานเทศกาลไหลเรือไฟ จังหวัดนครพนมได้จัดเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดให้ข้อมูลหรือให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนตลอดงาน จากกิจกรรมที่ได้กล่าวมาแล้ว ส่งผลให้งานเทศกาลไหลเรือไฟในปีนี้ มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจังหวัดนครพนม เพิ่มมากขึ้นจากปีที่แล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักท่องเที่ยวมาประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย คน มีรายได้ สามร้อย ล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบห้า มีนักท่องเที่ยวแล้ว สี่แสน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย คน และคาดว่าจนเสร็จสิ้นงานจะมีนักท่องเที่ยวรวม เจ็ดร้อย เจ็ดแสน คน และรายได้ประมาณ หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งสอดคล้องกับการที่จังหวัดนครพนมได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบจังหวัดนำร่อง เพื่อให้เกิดการพัฒนาจังหวัด และเพิ่มศักยภาพในการยกระดับเมือง และกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างยั่งยืน โดยการผลักดันนครพนมจากเมืองรองสู่เมืองหลักตามเป้าหมายการขับเคลื่อน นครพนม Destination สู่เมืองหลักแห่งการพักผ่อน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญ ท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้กล่าวเปิดงานและประกอบพิธีเปิดงานตามลำดับต่อไป กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอขอบคุณท่านรณิดาเหลืองธิติสกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยตัวแทนส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับ